สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมนะคะ อัปเดตรถสวยน่าใช้ประจำสัปดาห์มากันอีกแล้วค่ะพี่ๆ มีรถเข้าใหม่นะคะ และก็รถที่น่าสนใจให้พี่ๆได้ชมกันเนาะณที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะพี่ๆ มิกกี้จะพาพี่ๆมาดูกันค่ะ มีทั้งตัวอีโก้คาร์เครื่องพันสองเครื่องพันห้านะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นคุณพี่ วันนี้เนี่ยก็มีตัวหน้าใหม่นะคะ เข้ามาให้พี่ๆได้ดูกัน อย่างเช่นตัวนี้คุณพี่เป็นยาริสนะคะ ตัวรุ่นแฮชแบ็กครบรอบ หกสิบ ปีเนี่ยโลโก้มันมีอยู่ด้านข้างเลย ครบรอบ หกสิบ ปีแท้เลย และได้หลังคา Black Top นะคะ ชุดแต่งเดิมรอบคัน พิเศษมาจากศูนย์ภาคป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องพันสองคุณพี่ แล้วก็มีนี่ด้วยข้างในถ้ามองไปนะคะ มีกล้องบันทึกภาพมาให้แล้วด้วยนะ ตัวนี้เป็นกล้องที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลย และราคานะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ยี่สิบสอง ไมล์แค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ถือว่าเป็นรถที่ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ภายในสำหรับหลังคาตัวท็อปเนี่ยเขาออกแบบมา ตัวนี้คือชุดแต่งเฉพาะรุ่นครบรอบ หกสิบ ปีนะคุณพี่โลโก้นะคะ ปักหัวหมอนแบบนี้เลย มีเฉพาะตัวที่ผลิตแท้นะคะ จากปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นนะ แล้วก็ตะเข็บด้ายแดงนะคะพรมพยางมีให้ครบเลย พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน จอทัชสกรีน กล้องถอย กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะคุณพี่ คันนี้ก็ตกเฉลี่ยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพันสามร้อย เริ่มต้นนะคะพี่ๆ ฟรีดาวน์ได้เลย ใครสนใจเนี่ยทักมาหามิกกี้ได้นะ นานๆทีจะมีสเปคไมล์น้อยตัวสวยตัวแรแบบนี้มาให้นะคะ รุ่นนี้คุณพี่ไม่ได้เจอกันได้บ่อยๆนะ มันมีผลิตแบบจำกัดนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจเนี่ยทักมาหามิกได้เนาะ รายได้อยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ออกคนเดียวได้สบายแล้วนะคะ และป้ายทะเบียนนี้มันเป็นป้ายทะเบียนพัทลุงใช่ไหม พี่ๆอาจจะกังวลในเรื่องของรถน้ำท่วมหรือเปล่า เรามีนะคะใบเซอร์รับประกันโครงสร้างให้นะ ในเรื่องของน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวรถชนหนักมานะคะ อันนี้คือเรามีช่างมาตรวจให้เฉพาะเลย ถ้าพี่ๆกังวลนะ อันนี้มีใบแบบเซอร์ตรวจให้เลยนะคะ สนใจทักมาได้นะพี่ๆ ก่อนที่รถมันจะไม่อยู่ และป้ายทะเบียนเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ ใครที่หาอยู่ก็แจ้งมาได้เลยเนาะ หรือจะไปกันอีกแบรนด์หนึ่งที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆกันที่เพชรยนต์ วันนี้เติมสต็อกให้แล้วนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะคะ ทั้งสองคันนี้มากันในรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เลย ก็เดิมโรงงานนะคะ หนึ่งคัน แล้วก็แต่งแม็กมาให้อีกหนึ่งคันนะคะ ป้ายเดิมกรุงเทพทั้งคู่เลย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าๆผ่อนเริ่มต้นนะคะคุณพี่ที่อ่าคันนี้ถูกถูกคันนี้ถูกมาก สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะคุณพี่ไมล์แค่ สี่หมื่น รถปี ยี่สิบสอง เหมือนกันอ่ะถ้าอยากได้ผ่อน หกพัน คันนี้จัดได้เลยนะคะ Swift เนี่ยมันขึ้นชื่อในเรื่องของพื้นที่ข้างในที่มันไม่ได้เล็กแบบที่ตาเห็นนะคะ แล้วก็ ราคามันถูกผ่อน หกพัน ได้รถปีใหม่ไม่น้อย แถมเป็นรถประหยัดน้ำมันอีกนะคะ ก็ทักมาได้เลยตอนนี้มีว่างในสต็อกอยู่ให้ สอง คันเนาะ ถ้าสนใจนะคะพี่ๆแจ้งมิกกี้ได้เลยนะ ภายในเนี่ย คันนี้มีพรม ที ดี ลาย Diamond Cut ละ พวงมาลัย multi นะคะ แล้วก็เบาะนี่คือกริปและ firm มาก ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆ แต่ว่าไม่มีกลิ่นอับกลิ่นชื้นเลย เลขตัวถังมีโครงสร้างก็รับประกันให้เช่นเดิมค่ะ ใครหารถปุ๊กปิ๊กน่ารักราคาผ่อนถูก คุณพี่ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน นะ จัดมา